สวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวตันจะพาพ่อแม่พี่น้องเขาขึ้นภูตะเภานะครับไปเฮ็ดแนวป้องกันไฟป่าคลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลังผมถ่ายทำไว้ตั้งแต่ปูนประมาณเดือนเมษายนนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าแล้งภูตะเภาเขากำลังจะเกิดไฟไหม้นะครับเขาเลยต้องขึ้นไปเฮ็ดแนวป้องกันไฟป่าเป็นป่าชุมชนภูตะเภาเขานะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มจะได้เวลานะครับ พี่น้องครับใกล้จะสามโมงแล้วจุดรวมพลนะครับ อุปกรณ์มาเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทีมงานกองช่างและก็ป้องกันสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลเขานะครับ พี่น้องครับ ทีมงานผู้นำผู้ซอย จิตอาสา ของสามสวนเขานะครับ ทั้งตำบล หรือว่า ทั้งอำเภอก็บ่แน่ใจนะครับ พี่น้องครับมาทั้งตำบลสามสวนนั่นแหละแล้วก็ มีพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ พี่น้อง จิตอาสา วันนี้เรามาเห็นแนวป้องกันไฟป่านะครับ แล้วก็มาดับไฟป่าเพราะว่าบริเวณภูตะเภาเราช่วงนี้เกิดไฟไหม้นะครับ อุปกรณ์นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องพ่น เป่าใบหญ้านะครับ แล้วก็นี่เป็นเครื่องฉีดน้ำ ถังดับเพลิง พี่น้องบ่แม่นถังดับเพลิงถังฉีดน้ำนะครับก็ประมาณยี่สิบลิตร โดยประมาณนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ นี่น่าจะสีแรง บ่แน่ใจ นี่ก็ครอบนะครับเพิ่นเอิ้นครอบหรือคาดจำบ่ได้ เป็นอุปกรณ์ดับไฟนะครับ นี่น่าจะคาด แล้วก็น้องๆทีมการ ทีมงานป้องกันสาธารณภัยขอบคุณหัวหน้าโลดนะครับ หัวหน้าลุงโลดนะครับ ที่ส่งทีมมานะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดแนวป้องกันไฟป่านะครับจิตอาสาสามส่วนนะครับ พี่น้องครับ คนพร้อมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดแนวป้องกันกันนะครับ พี่น้องครับ
ไปนี่ไปหัวหมูไปหัวหมูไปบ้งไฟเลย
หัวหมูไปน้องคำเนี่ย
นี่ไปพูดลงไปว่ารถมาจับไว้อยู่แล้ว
ไปแล้ว
สารพุ่น นี่แหละมันมันทางยางไงคือเนี่ยคนคนมองตามใจคนมองเขียนไฟได้ นี่มันพกไงเลย
ไปแล้วน่ะ ยกไปดับใส่แล้วบ่มีไหม
จำเป็นต้องไปจุดเองเอาดิ
อืมขนมไปจุดเอง บ่มีควันบ่มีไฟอย่างเดียวล่ะ ก็ปกติอยู่น่ะ
มันอันนั้นมันพาบ่
หาแล้ว เรียกว่างัน
หาลิงเฮานี่นะเนาะ
หาลิงเฮาไหม
แต่แต่
ของเขาว่า
แดงเนี่ยนั่นน่ะ
ผาลิงหาวนี่แต่
ของยุบยุบนี่เด้
หมองนั้นแดนๆเป็นผาอยู่นั่นเตี่ย
เออ ทั้งหันก็เป็น
ลงไปเป็นที่ผมลงไปมันต้องอยู่บ่ได้ขึ้นสูง
หลวงพ่อ
นี่เลย นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่เนี่ย อ๋อเส้นนะ นี่ครับที่เป็นเหตุแนวป้องกันไฟป่านะครับพี่น้อง
พอดีเราเห็น ไปแล้ว
อ๋อนี่ทางทางลงเพิ่นเฮ็ดประมาณนี้
เดี๋ยวเราจะลองไปหาจุดบริเวณที่เกิดไฟไหม้นะครับ
แต่เมื่อวานเห็นอยู่ สามสี่ จุดนะครับอยู่ฝั่งนี้ แต่เป็นก้อนขึ้นไปแล้วเพิ่นดับประมาณนี้
เมื่อกี้ไปผิดเส้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าทางพ่อไม่ออกหรือว่า เพิ่นก็มาเฮ็ดแล้วนะครับมาเป่าเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้องเฮ็ดทุกปีนะครับแนวป้องกันไฟป่า แต่ว่าจุดบริเวณไฟไหม้เราจะไป ดับจุดนั้นเลยนะครับแล้วก็เบิ่งที่บางใดที่บ่ทันเฮ็ดนะครับ โอ้ภูตะเภาบ้านเฮานะครับพี่น้อง ป่าแล้ง เดี๋ยวไปใส่กันเหลืองก็คือเบิด นะครับ อ่าถ้าบางใดสีเขียวๆแน่น่าจะเป็นแหล่งน้ำนะครับที่เป็นน้ำซับที่ออกตามธรรมชาตินะครับพี่น้องน้ำซับหรือว่า คล้ายๆน้ำสางนะครับ
ให้มันอยู่ว่างี้เขาได้รูปแล้วก็ไป
สู้ๆครับทีมงานจิตอาสาครับ โอ้ยยังทำนี่ก็หอบพี่น้องเอ้ย จุดอันซีนป่าหินงามภูตะเภาครับพี่น้องครับ น้องเห็นไหม สุดยอดครับ เห็นลักษณะของ น้ำไหลผ่านนะครับ
จริงแล้วเขาก็บ่มีจุดหมายคือบ่บ่เห็นหมอกไฟมันขึ้นเขาก็ต้องมาเฮ็ดเอาแบบนี้ล่ะ
มาถึง ก็จะเห็นแนวป้องกันบริเวณนี้นะครับพี่น้องครับ
กันไฟไว้เพิ่น
นะครับเพราะว่าเป็นร่องน้ำพอดี
กันไกลไว้อาจารย์สุภาพเพิ่นเฮ็ดแล้วกันไฟเพิ่นไปแล้ว
เป็นลักษณะของป่าหินงามสุดยอดครับพี่น้องอันซีนภูตะเภาเฮาอีกหนึ่ง
เออถ่ายรูปบ่แบบนั้นละ นะ เรากลัวเราเครียดไปใส่
สู้ๆครับพี่น้องจิตอาสาเฮา
ไปเลยสด
ซื้อโอ้เริ่มลุยแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดแนวป้องกันไฟป่าบริเวณนี้
มีดเอาให้นะ มีดเอาให้นะ สวนสวนมีดเอาให้นะ
ลืมมีดไปใส่นอกมาเลยนะ
มันต้องอื่นน้อยมากันนี่จุ่มนี่มันเหมาะที่เหลือเกิน
นี่ครับเฮ็ดแนวป้องกันบริเวณนี้นะครับพี่น้อง มาถึงบริเวณไฟไหม้แล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะเฮ็ดแนวป้องกันบริเวณนี้พอดีเลย นี่ครับ การหน้าแล้งก็ไหม้แห้งเนี่ยครับ ทีมงานนะครับ
เอามาน้ำบ่ อยู่ท้ายรถ
พี่น้อง ฮ้อนฮ้อนนะครับพี่น้องหน้าแล้งโอ้ยบาบาเลยพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องเอามาถึงบริเวณที่ไฟไหม้แล้วครับแล้วก็จะเฮ็ดแนวป้องกันบริเวณ ไฟไหม้เฮ็ดแนวป้องกันไฟนะครับอยู่บริเวณนี้เลยนะครับพี่น้องครับ นะครับ ทีมงานจิตอาสาเฮา พร้อมหน้าพร้อมตาครับหลายๆหมู่บ้านก็ขอบคุณทีมงานจิตอาสาแล้วก็ทีมผู้นำนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลสามส่วนเฮา ที่
โดยการนำของ
ไอ้หัวหน้าลุงโดดนะครับส่ง
นายกรถไฟก็ว่าไป
ไอ้ป้องกันสาธารณภัยนะครับทีมงานมา โอ้ครับทีมหนึ่งเฮ็ดแนวป้องกัน ก็กำลังจะดับอยู่นะครับแต่ว่าปีนี้ไฟบ่ทันโหมแรงปานใดนะครับเพราะว่าเริ่มจะเข้าสู่ฤดูแล้งแต่ว่าเขาก็มาเฮ็ดแนวป้องกันไฟไว้เรื่อยๆพี่น้อง ครับ
ไปมันจะได้ไม่รู้แล้ว
ก็ มีใหม่เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ อ่านี่นะ นี่แหละ จุดแนวป้องกันครับ สู้ๆครับ สู้บ่สู้บ่ทีมงาน
สู้ครับสู้ครับ
สู้ครับสู้ครับพี่น้อง สามสวนสู้สู้ โอ้สุดยอดครับทีมงานเกียรติสาสามสวนเขานะครับพี่น้องครับขอบพระคุณทุกคู่ทุกคนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันไหมนะครับพี่น้องครับ
คนใหม่มาชักต้องการ
ขากลับพี่น้องครับ เสร็จสิ้นภารกิจ โอ้ย
การป่าป่า
นะครับโอ้ ผู้ซอยชวนได้ยังครับโอ้ได้ไม่กวาดท่วมโอ้สุดยอดครับ นี่สุดยอดสุดยอด
ใบมันหล่นใส่วัดเพิ่นนั่นล่ะ
<laughs> โอ้ ผู้ซอยแหล่ไหวปะครับไหวปะ
ครับครับไว้ครับเหยียบ
ไหวพอผู้ใหญ่นะครับสู้ๆอ่าทีมงานเนาะนะครับพี่น้องจุดสุดท้ายแล้ว รอบแรกนะครับของปีนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันไหม คิดว่าตีเร็วๆเนี่ยต้องเห็นครับต้องเห็น ทีมงานราชสีสามสวนนะครับ สู้ๆนะครับพี่น้องครับ
ที่ว่าผู้ไทยบ่รอดดอกแม่นบ่
ผู้ทายบ่รอดว่าซั่นครับพี่น้องครับรอดคือกันล่ะ ผมก็ที่ได้รอดคือกันครับคันว่าซั่นก็เสร็จติ้งแง่งแล้ว
เราต้องรอด
ยอดวิวหลายปานใดแล้ว YouTube อ่ะ
โอ้พันกว่าคนหนึ่งครับ
โอ้ยสู้ต่อไป TikTok บ่หลายเลย
ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเขาทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน เป็นกำลังใจให้จิตอาสาทุกผู้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ